สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งสวยๆราคาเบาๆไว้ใช้งานนะคะมื้อนี้มีแนะนำนะคะเป็นเจ้า TOYOTA Vios 1.5E ชมปี 11 ราคาตั้งขายเพียง 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะวีออสสีขาวนะคะ สภาพสวยล้อเดิมๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0952815139 หรือว่าแวะเวียนเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ถนนหลักร่มเกล้าฮอดก่อนมอเกษมบัณฑิตอยู่จังหวัดกทมลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อค่ะพี่ๆมีพีพีไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายกันเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะบ่สะดวกมาเมืองรถนะคะวิดีโอนะคะวิดีโอคอลเมืองรถกับเซลแคทได้นะคะ เบอร์ที่แจ้งไปนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มองหารถเก๋งสวยๆนะคะผ่อนสบายๆนะคะมื้อนี้นะคะ เจ้าโตโยต้า วีออสนะคะลูกค้าผ่อนสบายราคา 199,000ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะคะ 4,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทค่ะอ่ะเดี๋ยวไปเมืองรายละเอียดกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าวีออสนะคะ ด้านหน้าสภาพสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าสภาพสวยนะคะบ่แตกบ่หักเลยค่ะ รถนะคะโครงสร้างเดิมนะคะ การันตีวารันตีรถบ่มีสนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไฟนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะพร้อมใช้งานนะคะ รถสวยเลยค่ะ เจ้าวีออสนะคะชมปี 11 นะคะบ่ทันได้มีบอกไฟตัดหมอกบ่ทันได้ติดตั้งไฟตัดหมอกมานะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตีโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะเดี๋ยวมามึงในส่วนของ ล้อแม็กหลังกะอย่างต่างๆนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้า แม็กนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ เป็นแม็กขอบ15ค่ะลูกค้า ได้เป็นยางปี 21 นะคะลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ ออกรถไปแล้วนะคะลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยค่ะเซลแคทดูแลนะคะ ในส่วนของเหลวต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เลยค่ะ อักษรทุกอย่างนะคะลูกค้า อักษรในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ บ่มีหลุดนะคะบ่มีชำรุดนะคะลูกค้าไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะคะ สภาพสวยๆค่ะ เดี๋ยวมาเมืองนะคะลูกค้าเนาะส่วนกระจกนะคะลูกค้ากระจกมองข้างสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กระจกสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถมีคิ้วกันสาดติดมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยค่ะ เจ้า Vios ผ่อนอยู่ที่ 4,000 เท่านั้นนะคะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ กระจกนะคะพ่อแม่พี่น้องเดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ กระจกนะคะ มีตาโตโยต้านะคะพ่อแม่พี่น้อง กระจกสวยเดิมแท้แน่นอนทุกบานนะคะทุกค่ะรถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาหาเซลแคทได้ค่ะ ที่เบอร์ 0952815139 ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนค่ะ รถเก๋งราคาบ่แพงนะคะมื้อนี้จัดมาให้แล้วค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะเพิ่งเรียนจบนะคะ แล้วก็เป็นแบบ ครูผู้ซอยหรือว่าพี่ๆออฟฟิศนะคะ อยากได้รถคันแรกผ่อนสบายๆทำเครดิตนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะผ่อนอยู่ที่4,000กว่าๆนะคะ ในส่วนของเจ้า Vios นะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆค่ะ เบาะหนังสภาพสวยๆเบาะบ่มีชำรุดนะคะ การเดินด้ายต่างๆนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เบาะนะคะ สีเบจสีสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะการเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีขาดเลยค่ะ เกะนะคะตะมูตะมิแห้งนะคะลูกค้า ใส่สัมภาระสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำเด้อข้างหลัง สภาพสวยนะคะ ภายในสวยจัดเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ เดี๋ยวแค่ซีสตาร์ทรถให้ฟังนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นกุญแจไขเด้อค่ะ Vios พ่อแม่พี่น้อง สะดวกสบายนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากผ่อนสบาย ราคาบ่แพงนะคะ มื้อนี้นะคะห้ามพลาดเลยค่ะ เป็นเจ้า TOYOTA Vios พ่อแม่พี่น้อง สวยจัดนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยนะคะลูกค้าบ่ถลอกนะคะ บ่ช้ำเลยค่ะลูกค้าขับขี่ไปบ่ต้องย่านว่าหลุดนะคะลูกค้ารับประกันโครงสร้างเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าสวยนะคะ เดิมจากโรงงานรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ เดี๋ยวสิบีบแตรให้ฟังนะคะ พู้นนะค่ะเอ้ย เสียงแตรนะคะ ลูกค้าเนาะ คือแบบว่าทุกอย่างนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงแตรก็ยังแบบว่าตึ๊ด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  <laughs> แถมแตรพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะเรือนไมล์นะคะสิอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ สภาพสวยนะคะลูกค้าแบบดีไซน์สไตล์เท่ๆนะคะลูกค้าแบบคลาสสิกอะและที่นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไมล์นะคะอยู่ที่ 234,543 กิโลค่ะ เฉลี่ยอายุการใช้งานถือว่าหน่อยต่อปีนะคะลูกค้าเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วนะคะ ต่อปีอยู่ที่ 19,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ 1,600 1,700เท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องเฉลี่ยต่อมื้อนะคะลูกค้าขี่ไปขี่มานะคะ มื้อละ50กว่ากิโลค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถโฉมปี 11 นะคะ ลูกค้ารถ 12 ปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าไมล์น้อยจัดเลยนะคะลูกค้าเนาะในส่วนของน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ แคทดูแลในส่วนนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลในหลังการขายให้พ่อแม่พี่น้องลูกค้าออกรถกับเซลแคทบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะขับขี่กันได้เลยค่ะ น้ำยาแอร์ต่างๆนะคะ ลูกค้าแคทดูแลให้หมดนะคะ มีช่องว่างแก้วน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องเกทุกอย่างนะคะ สามารถเปิดได้ค่ะ เอกสารคู่มือทุกอย่างครบๆนะคอนโซลตรงกลางนะคะ มีแอร์ตรงนี้ นี่การแอร์นะคะบ่แตกบ่หักค่ะพ่อแม่พี่น้องการแอร์บ่แตกบ่หักเด้อฟัง FM AM วิทยุต่างๆได้นะคะ ลูกค้าเป็นแอร์บิทนะคะแอร์อนาล็อกนะคะ โอ้เบาบ่ขึ้นเนาะแอร์บิทนะคะพ่อแม่พี่น้อง เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้คันบันไดสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะผ้ายางนะคะผ้ายางรองพื้นนะคะ นี่สภาพสวยนะคะ ลูกค้ามึงเลยค่ะกันฝุ่นกันหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องได้ผ้ายางแบบสวยๆแบบนี้ไปค่ะ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องในส่วนของที่บังแดดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ไฟเปิดได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ระบบไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าสวยครบนะคะ กระจกมีนะคะลูกค้าเนาะเพดานด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ลูกค้าออกรถนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าบ่มีการแกะการไข ในส่วนของสครับเพจต่างๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ เปิดด้านหลังนะคะ ลูกค้าเปิดถังน้ำหมอกน้ำมันอยู่ตรงนี้เด้อ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ แผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน รถบ่ช้ำนะคะ รถโฉมปี 13บ่ช้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่รถสวยคุณภาพเกรด A ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆบ่มีการแกะการขาย รับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนลูกค้าออกรถกับเซลแคทไปนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ เช็คนะคะพ่อแม่พี่น้องว่ามีส้นหนักบอนะคะ ตัดต่อเครื่องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องหรือว่าดัดแปลงเครื่องใด ๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตรวจสอบมาเลยค่ะ ลูกค้าเอาหลักฐานมาเลยค่ะ ถ้าลูกค้าตรวจสอบพบเจอนะคะ ว่ารถบ่เดิมบ่แท้นะคะ ว่ามีชนหนักมาก หรือว่า บ่เป็นอย่างที่เซลแคทบอกนะคะ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนค่ะพ่อแม่พี่น้องเต็มจำนวนรถสวยๆแบบนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ รถคันแรกผ่อน4,000กว่าๆพ่อแม่พี่น้อง สร้างเครดิตกันนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะซื้อสดนะคะ สามารถซื้อได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องมีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้ามามึงรถนะคะ สวยจัดเลยค่ะ ด้านหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องมีเซ็นเซอร์2จุดนะคะ ด้านหลังเนาะซอยระวังเฮาเวลาเฮาถอยหลังนะคะ หรือว่าบ่มีคนมึงรถมึงล่านำเฮานะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมามึงนะคะลูกค้าเจ้าวีออสนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆมากมายได้เลยค่ะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าเนาะมีเอียงให้เฮาแน่นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าอุปกรณ์อย่างอะไรนะคะลูกค้าครบๆแบบนี้ค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ ป้ายแดงออกมาจากไหนนะคะ เซลแคทให้ลูกค้าไปแบบนั้นเลยค่ะ ลูกค้านะคะ มึงเลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ หัวน็อตบ่มีกันแกะกันขายค่ะฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ลูกค้ามีตาปั๊มโตโยต้านะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ โครงสร้างรับประกันเดิมแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เจ้าวีออสนะคะ ราคาเพียง 199,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ สีขาวสีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานค่ะ สักครู่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าเนาะแผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ภายใน เจ้าวีออสนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าเก็บงานสปามาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ มึงเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของผ้ายางต่างๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนรถบ่มียอมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีวารันตีเลยค่ะ แผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพภายในนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้ค่ะ เก็บงานสปามาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ หัวน็อตนะคะรังเสาเก๋งนะคะลูกค้าเนาะในส่วนต่างๆนะคะ โครงสร้างนะคะบ่มีการแก้การขายบอสภาพสวยๆนะคะของผู้โดยสารสะอาดสะอาดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากติดต่อเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 รถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องผ่อน 4,000 5,000 เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตนะคะ ลูกค้าที่บ่มีเครดิตอยากได้รถคันแรกผ่อนเบาๆ ราคาบ่แพงนะคะ มื้อนี้แนะนำค่ะ เจ้าวีออสพ่อแม่พี่น้องเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วนะคะ ต่อปีต่อเดือนต่อมื้อนะคะ ถือว่าหน่อยจัดนะคะลูกค้ารถสวยๆรับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน สามารถซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะลูกค้าสะดวกสบายกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจหรือว่าอยากโอนจองออนไลน์นะคะล็อกรถสามารถโอนจองออนไลน์ล็อกรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวเซลแคทเปิดเอกสารเปิด PO ให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะคะ พี่ๆท่านใดอยากมาเบิ่งรถเองนะคะ มาลองขับรถกันได้นะคะ ที่ร้านเลยค่ะลูกค้ามาเบิ่งนะคะรถห้องเครื่องต่างๆนะคะลูกค้ารับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งห้องเครื่องนะคะเข้าไปเบิ่งห้องเครื่องเจ้าวีออสกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาเมืองของเครื่องเจ้าวีออสนะคะก่อนเมืองของเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA Vios 1.5E ชมปี 11 ราคาเพียง 199,000 บาทค่ะรถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่ๆทำงานเกษตรกรนะคะ หรือว่าเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่าเป็นพี่ๆรับเหมาก่อสร้างนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจค้าขายต่างๆนะคะลูกค้าสามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะลูกค้าเดี๋ยวแคทพาไปเมืองของเครื่องเลยนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนค่ะบ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะบ่มีการย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้ารับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะฝาครอบเครื่องสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เติมน้ำมัน เบนซินนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> นึกบ่ออกนะคะพ่อแม่พี่น้องมันติดอยู่ในปากเนาะรับประกันโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะของเครื่องสภาพสวยๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ ระบบสายไฟต่างๆนะคะลูกค้าบ่มีขาดบ่มีรั่วไหลนะคะ นี่เลยค่ะ หม้อลมเบรกต่างๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบรับประกันนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนค่ะมึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องระบบไฟต่างๆนะคะ เดิมๆนะคะบ่มีขาดบ่มีหนูแทะนะคะลูกค้า โครงสร้างนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่เลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ออกรถกับเซลแคทนะคะ ดูแลในส่วนของเหลวต่างๆบ่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าของเหลวนะคะ ที่ น้ำยาแอร์อิหยังสินะคะ เดี๋ยวแคทดูแลให้นะคะลูกค้าออกรถไปบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะฝากระโปรงนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สติกเกอร์มออกกตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะคะลูกค้าแคทบ่ได้ปั๊มเองนะคะลูกค้า ปั๊มมาจากโรงงานเด้อบ่มีเครื่องปั๊มนะคะลูกค้าเนาะรับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบตะมุตะมิแห้งนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถเก๋งขนาดเล็กนะคะ หรือว่าราคาบ่แรงนะคะมื้อนี้แคทนำเสนอเลยค่ะ เป็นเจ้า TOYOTA Vios 1.5E ชมปี 11 ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอบโจทย์แน่นอนค่ะผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทนะคะเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ต้องห่วงเลย มีสถาบันการเงินรองรับลูกค้าทุกอาชีพนะคะลูกค้าเนาะ ทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะคะลูกค้าสิเฮ็ดงานอีหยังก็แล้วแต่นะคะพ่อแม่พี่น้องปรึกษาเซลแคทได้ค่ะหรือว่าโทรมาหาเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 สำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุภสุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ